ยิ่งยาวยิ่งดีเพราะว่าโจทย์ยิ่งให้รายละเอียดให้ข้อมูลเยอะนะครับ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ ThePUN Channel กับคุณครูปัญจพล คุณครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษานะครับ อยู่ในช่วงของการทำข้อสอบวิชาสามัญภาษาไทยปี 2565 เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนที่จะมีการสอบ A-Level ภาษาไทยในปีการศึกษา 2566 ตอนนี้นะครับเราเดินทางมาถึงข้อที่ 19 ข้อที่ 19 เนี่ยนะครับถามว่าข้อความนี้การเขียนมีลักษณะอย่างไรนะครับ และโจทย์ก็ให้เป็นบทอ่านมาให้เราอ่านนะครับ ซึ่งก็คือเป็นงานเขียนที่โอ้โหยาวมากๆนะครับ ถามว่ายาวแบบนี้นะครับไม่ต้องตกใจนะครับ ยิ่งยาวยิ่งดีเพราะว่าโจทย์ยิ่งให้รายละเอียดให้ข้อมูลเยอะนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปพิจารณาพร้อมกันว่าในบทเขียนบทนี้นะครับ มีลักษณะที่โดดเด่นอย่างไรบ้างนะครับ บทเขียนบทนี้นะครับบอกให้เราทราบถึงคำว่าเข้ากับคำว่าออกนะครับ แล้วก็ให้เราทราบว่าเป็นคำที่มีความหมายตรงข้ามกันนะฮะแล้วก็อธิบายไปว่าเข้าหมายถึงอาการเคลื่อนไปข้างหน้า หรือทำให้เคลื่อนไปข้างหน้านะครับ และก็มีคำว่าเช่นอะไรบ้างเข้าบ้าน เข้าถ้ำนอกจากนี้นะครับเข้าก็อาจจะหมายถึงบรรจุก็ได้ เช่น เข้าหีบ เข้าหมายถึงประสมหรือแทรก เช่น เข้ายาดำ เข้าหมายถึงรวม เช่น เข้าหุ้น เข้าทุน หรือหมายถึงรวมเป็นพวก เช่น เข้าพรรค เข้าแถว เข้าข้าง อันนี้ก็จะเป็นการอธิบายความหมายของคำว่าเข้าเนาะ หลายแบบมากๆ พร้อมกับมีการยกตัวอย่างคำที่ใช้ประกอบกับคำว่าเข้า ในขณะเดียวกันนะครับคำว่าออกหมายถึงอาการที่เคลื่อนไปข้างนอก หรือพ้นจากที่ปิดบัง เช่นเลือดออก แดดออก นอกจากนี้ออกยังหมายถึงเคลื่อนที่ เช่น รถออก ออกหมายถึงทำให้ปรากฏ เช่น ออกภาพทางโทรทัศน์ ออกลอตเตอรี่ หรือออกหมายถึงทำให้เกิดขึ้น เช่น ออกกฎหมาย นักเรียนครับสองคำนี้นะครับเป็นการอธิบายคำว่าเข้ากับคำว่าออก ในบทเนี่ยบอกว่าเป็นคำที่มีความหมายตรงข้ามกัน แต่วิธีการอธิบายความหมายของทั้งสองคำนี้ เขาใช้ลักษณะการเขียนอย่างไร เดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวช้อยนะครับ โจทย์กำหนดมาให้ว่ามีการใช้ถ้อยคำ มีการยกตัวอย่าง มีการเปรียบเทียบ มีการเชื่อมโยงเนื้อหา และก็มีการให้นิยาม หลายคนเนี่ยนะครับ เนื่องจากเห็นคำที่มีความหมายตรงข้ามกัน ก็จะรีบกระโจนเข้าไปตอบช้อยข้อ 3 แน่ๆ คือการเปรียบเทียบ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับนักเรียนครับ แม้ว่าในบทเขียนข้างต้นจะเป็นการอธิบายคำที่มีความหมายตรงข้ามกัน แต่บทเขียนดังกล่าวไม่ได้มีการเปรียบเทียบกันเลยครับ ดังนั้นช้อยข้อ 3 นักเรียนตัดทิ้งก่อน มีการเชื่อมโยงเนื้อหาไหมข้อนี้นะครับไม่ได้มีการเชื่อมโยงเนื้อหาเราก็สามารถตัดช้อยข้อ4ได้เช่นกัน การให้นิยามหลายคนบอกว่าอ้าวคุณครูในข้อนี้เนี่ยมีการให้นิยามของคำว่าเข้าและคำว่าออกเนี่ยเยอะมากๆแต่ สิ่งที่เยอะมากกว่าการให้นิยามและมีแทบจะทุกบรรทัดของบทเขียนข้างต้นนะครับนอกจากการให้นิยามแล้วเนี่ย จุดเด่นของงานเขียนข้างต้นเนี่ยนะครับมีลักษณะอันโดดเด่นอยู่ที่การยกตัวอย่างทำไมคุณครูถึงบอกว่าเป็นการยกตัวอย่างนักเรียนสังเกตดูสิครับว่าในข้อนี้นะครับมีการยกตัวอย่างเนี่ยเพื่อที่จะอธิบายความหมายของคำเนี่ยเยอะมากนะฮะเยอะมากๆมีแทบจะทุกตำแหน่งนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างที่คุณครูไฮไลท์ให้นักเรียนดูนะครับเยอะมากๆดังนั้นข้อนี้นะครับเราสามารถตอบช้อยข้อ2การยกตัวอย่างได้เลยครับ นี่คือการทำข้อสอบวิชาสามัญภาษาไทยปี 2565 เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมเข้าสู่การสอบ A-Level ภาษาไทยในปีการศึกษา 2566 สำหรับวันนี้นะครับคุณครูปัญจพล บุลาลมขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ